สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้คุณครูเกษณีจะมานำเสนอ สาระเศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องรายได้ รายจ่าย และการออมเงินค่ะ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้ ในเรื่องรายได้รายจ่ายและการออมเงินค่ะ สำหรับในบทนี้น้องๆจะได้เรียนในหัวในสามหัวข้อกันนะคะ วันนี้คุณครูจะขอแนะนำในหัวข้อแรกในเรื่องของรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัว ข้อสอง การบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง และหัวข้อที่สาม การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้และการออมเงิน วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่หนึ่งก่อน ส่วนหัวข้อที่สองและสาม คุณครูขออนุญาตไว้เป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะ เมื่อน้องๆเรียนจบในหน่วยการเรียนรู้นี้แล้ว น้องๆสามารถบอกที่มาของรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัวได้ค่ะ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่ง รายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัว มาดู หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ความหมายของรายได้และรายจ่าย เรามาดูว่ารายได้หมายถึงอะไร รายได้หมายถึงผลตอบแทนที่ได้จากการประกอบอาชีพ อาจจะเป็นเงินหรือสิ่งต่างๆก็ได้นะคะ กรณีของนักเรียนซึ่งยังไม่ได้ประกอบอาชีพ รายได้ของนักเรียนก็หมายถึงเงินที่ได้รับจากครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนรายจ่ายหมายถึงเงินหรือค่าใช้จ่ายที่จ่ายเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการตามความจำเป็นนะคะที่เราต้องการนั่นเองค่ะ เรามาดูหัวข้อ หนึ่งจุดสอง รายได้และรายจ่ายของครอบครัว ทุกๆครอบครัวนะคะ หัวหน้าครอบครัวแล้วก็สมาชิกครอบครัวไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เรา พยายามที่จะแสวงหารายได้ เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครอบครัวของเรา ยกตัวอย่างเช่น รายจ่ายนั้นอันแรกก็คือซื้ออาหารนะคะ ซื้ออาหารให้กับสมาชิกในครอบครัวได้รับประทาน อันที่สองคือเสื้อผ้านะคะ ทุกคนก็ต้องมีเสื้อผ้าเอาไว้ห่อปกป้องร่างกายของเรานะลูกนะ อันที่สามคือที่อยู่อาศัย ในที่นี้อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ สิ่งต่างๆนะลูกเนาะ และรวมไปถึงการใช้จ่ายเพื่อซื้อยารักษาโรคเมื่อเราเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูรายได้ของครอบครัวว่าเอ๊ะรายได้ของครอบครัวส่วนใหญ่มาจากที่ไหนกันบ้างนะคะ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็จะประกอบอาชีพที่แตกต่างกันตามความรู้ความสามารถและก็มีรายได้ที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางครอบครัวอาจจะมีอาชีพทำนาทำสวนทำไร่จะมีรายได้จากการขายผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองค่ะเหมือนกับปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ของเราเนาะในช่วงนี้ปู่ย่าตายายของเราและพ่อแม่กำลังทำการเก็บเกี่ยวข้าวนั่นเองนะคะลูกนะต่อไปค่ะครอบครัวบางครอบครัวก็จะมีอาชีพรับราชการนะคะก็จะมีรายได้จากเงินเดือนยกตัวอย่างเช่นของคุณครูนั่นแหละนะคะคุณครูมีอาชีพรับราชการคุณครูก็จะได้รับเงินเดือนนะคะนอกจากอาชีพคุณครูแล้วก็มีอาชีพแพทย์นะคะพยาบาลตำรวจทหารเป็นต้นนะลูกนะนี่เรียกว่าอาชีพรับราชการนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างการประกอบอาชีพในครอบครัวของทาริกากันนะคะพ่อของทาริกานะคะมีอาชีพรับราชการเป็นตำรวจนะคะก็จะได้รับเงินนะคะได้รายได้จากเงินเดือนนั่นเองส่วนคุณแม่ของทาริกามีอาชีพขายอาหารนะคะเป็นแม่ค้านะคะคุณแม่ก็จะมีรายได้จากการขายของนั่นเองนะคะส่วนพี่ชายของทาริกามีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะนี่คืออารายได้ของสมาชิกในครอบครัวของทาริกานั่นเองค่ะที่ผ่านมานะคะเราทราบแล้วนะคะว่ารายได้ของครอบครัวมาจากที่ไหนบ้างนะคะเรื่องที่สองค่ะเรามาดูรายจ่ายของครอบครัวเช่นกันนะคะแต่ละครอบครัวนะคะก็จะมีความจำเป็นในการที่จะใช้ตาใช้จ่ายแตกต่างกันขึ้นอยู่กับจำนวนของสมาชิกในครอบครัวนะคะอ่าเราไปดูกันว่ารายจ่ายของครอบครัวที่สำคัญมีรายจ่ายอะไรบ้างค่ะค่ะเรามาดูรายจ่ายของครอบครัวเราว่าครอบครัวของเราจะต้องจ่ายอะไรไปบ้างในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะคะอันดับแรกก็คือจ่ายค่าอาหารเนาะเพราะทุกๆวันเราต้องรับประทานอาหารทุกวันและวันละสาม สามมื้อนะลูกนะเป็นค่าอาหารลำดับต่อไปคือเราจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปานะคะลำดับต่อไปเราจะต้องจ่ายค่าเดินทางค่าเดินทางนี้ถ้าเราไม่มียานพาหนะเป็นส่วนตัวเราก็จะต้องอาศัยรถประจำทางนะคะซึ่งจะต้อง ใช้เงินนะคะในการจ่ายค่าเดินทาง หากเรามีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เป็นของตัวเอง เราก็จะใช้จ่ายในเรื่องของการเติมน้ำมัน การดูแลรักษานะคะรถของเรา ต่อไปค่ะเป็นค่ารักษาพยาบาล เมื่อคนในครอบครัวของเราไม่สบายนะคะ เราก็ต้องไปหาคุณหมอ บางครั้งมันก็จะต้องมีค่ารักษาพยาบาลค่ายานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะต้องจ่ายในเรื่องของค่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ในในครอบครัวของเรานะลูกนะ ต่อไปค่ะค่าเล่าเรียนของบุตรเนาะลูกเนาะยิ่งเราเรียนในระดับชั้นสูงๆไป คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอ่าชำระค่าเล่าเรียนให้กับลูกของตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะค่าที่อยู่อาศัยนะลูกเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของภาษีอากรนะคะ และอันดับสุดท้ายก็คือค่าเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่หรือของลูกๆนะคะ ช่วงนี้กำลังใกล้เข้าสู่สู่ฤดูหนาวนะลูกเนาะ บางทีเสื้อกันหนาวของเราอาจจะตัวเล็ก ตอนช่วงนี้เราอาจจะตัวโตขึ้นกว่าเดิม จำเป็นที่จะต้องซื้อเสื้อกันหนาวตัวใหม่นั่นเองค่ะ เรามาดูหัวข้อต่อไปหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม การแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนะคะ การหารายได้โดยการประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะ ไม่เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ทำให้ตัวของเราเองนะคะ และคนในครอบครัวเกิดความภาคภูมิใจ ยกตัวอย่างเช่น เป็นคุณหมอนะคะ รักษาคนไข้ด้วยความตั้งใจซื่อสัตย์ต่อหน้าที่นะลูกเนาะ หรือจะเป็นแม่ค้าแม่ขายพ่อค้านะคะ ที่ขายผลไม้นะลูกเนาะ ขายสิ่งของต่างๆนะคะ โดยที่เราจะขายในราคาที่ไม่แพงนะคะ ไม่เอาเปรียบผู้ซื้อนั่นเองค่ะ เรามาดูหัวข้อต่อไป หัวข้อ หนึ่งจุดสี่ รายได้และรายจ่ายของตนเอง เรามาดูเรื่องแรกก็คือรายได้ของตนเองอ่าช่วงนี้นักเรียนยังอยู่ในวัยเรียนอยู่ในระดับชั้นป สอง นะคะ จึงจะต้องเรียนหนังสือนะลูกเนาะ เพื่อให้ตัวเองมีความรู้สำหรับนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพในอนาคต รายได้ของนักเรียนนะคะ จึงมาจากเงินที่ได้รับจากครอบครัวนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นนะคะ ค่าขนมจากคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ไป หรือเงินที่ได้รับจากญาติพี่น้องนะคะ ในช่วงวันเกิดเนาะ อ่ะ บางคนนี่ก็จะได้รับของขวัญเป็นเงินนะคะ ในช่วงวันเกิดของตัวเองนะคะ หรือรายได้ที่เกิดจากเงินตอบแทนจากการทำงานพิเศษ บางคนเรียนอยู่ชั้นป สอง มีความเรียกว่ารับผิดชอบต่อหน้าที่นะลูกเนาะ และก็ยังเป็นคนขยัน หลังเลิกเรียนนักเรียนคนนี้สามารถนะคะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่หารายได้พิเศษนะคะ จากร้านค้าร้านอาหารเนาะ อาจจะเป็นเด็กล้างจาน เด็กเก็บจานนะลูกเนาะ หารายได้ตอนเลิกเรียนนะคะ หรืออาจจะเป็นเงินที่ได้จากเงินทุนทางการศึกษาที่โรงเรียนมอบให้นั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากน้องนักเรียนจะทราบที่มารายได้ของตัวของนักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนยังสามารถช่วยให้ครอบครัวนะคะ ประหยัด นั่นก็คือในเรื่องของการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟนะคะ ใช้อย่างประหยัดนั่นเอง เราจะไม่เปิดน้ำทิ้งไว้โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย และจะปิดไฟฟ้าทุกครั้งหลังที่เราไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วนะลูกเนาะ หรือเมื่อเลิกใช้งานนั่นเองนะคะ ถ้าเราช่วยกันประหยัดแบบนี้นอกจากตัวนักเรียนแล้วรวมไปถึงสมาชิกทุกคนในครอบครัว ก็จะทำให้รายจ่ายของครอบครัวลดลงนั่นเองค่ะ ค่ะ ในเรื่องสุดท้ายนี้นะคะ เป็นเรื่องของรายจ่ายของตนเองหรือตัวของนักเรียนเองนะคะ การใช้จ่ายของนักเรียนแต่ละคนขึ้นอยู่กับความจำเป็น แล้วก็รายได้และก็ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะลูกเนาะ ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนนะคะ จะต้องมีรายจ่ายในเรื่องของนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบ ปากกาไม้บรรทัด กระดาษ เอ สี่ กระดาษวาดเขียนสีนะคะลูกนะ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้นะคะ มีความจำเป็นกับนักเรียนในวัยชั้นป สอง มากๆเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะนำเงินนะคะ ไปซื้ออาหาร ซื้อน้ำนะคะ ซื้อนมนะลูกเนาะ ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะกินนมของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะลดรายจ่ายของนักเรียนไปได้บ้างนะคะ หรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนาะ อย่างตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะกินแพ้นมโรงเรียนก็อาจจะนำเงินไปซื้อนมชนิดอื่นๆที่นักเรียนสามารถอ่าดื่มได้นะคะ เป็น เอ่อ มีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะน้องๆให้นำแบบฝึกหัดนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่สองขึ้นมาได้เลยค่ะ ตอนนี้ให้น้องๆนักเรียนนะคะ อ่า เปิดแบบฝึกหัดอยู่ในหน้า ห้าสิบแปด นะลูกนะ คุณครูถามว่านักเรียนคิดว่าการประกอบอาชีพอะไรที่ทำให้มีรายได้มากที่สุด อ่า นักเรียนลองคิดดูสิคะว่านักเรียนจะ อ่า เติมคำตอบว่าเป็นอาชีพอะไรที่มีรายได้มากที่สุด อ่า สำหรับคุณครูอาจคิดว่าเป็นอาชีพนักธุรกิจนะคะ ที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะลูกเนาะ หรือบางคนอาจจะไม่เติมคำตอบเหมือนคุณครูก็ได้ บางคนอาจจะเติมคำตอบเป็น คุณหมอ คุณพยาบาล คุณครู ตำรวจนะคะ ทหาร อ่า นักบินอวกาศหรือนักบินก็ได้นะลูกเนาะ วิศวกรก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถเติมลงเติมอาชีพลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูด้านล่างในหน้า ห้าสิบแปด นะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง รายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัว เรามาดูข้อที่หนึ่งกัน คำสั่งสั่งว่า นักเรียนจำแนกรายได้และรายจ่ายของครอบครัวลงในตาราง โดยด้านบนนะคะ คุณครูจะมีทั้งรายได้และรายจ่ายให้กับน้องนักเรียน น้องนักเรียนก็นำรายได้และรายจ่ายมาแยกลงไปในสองช่องตารางนี้เลย ด้านซ้ายมือจะเป็นรายได้ของครอบครัว ส่วนด้านขวามือจะเป็นรายจ่ายของครอบครัวนั่นเองนะคะ เรามาดูก่อนนะลูกเนาะ อันดับแรกเป็นค่าเล่าเรียนลูก เงินเดือนพ่อ กำไรจากการขายของ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่ารักษาพยาบาล และเงินจากการขายผัก เดี๋ยวเรามาช่วยกันแยกนะคะว่าที่คุณครูพูดมาด้านบนนะคะ เราสามารถแยกออกมาเป็นได้อย่างไรนะคะ มาดูด้านซ้ายมือก่อนค่ะ รายได้ของครอบครัว มีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ อันดับแรกก็มีเงินเดือนของพ่อ อันดับที่สอง กำไรจากการขายของ และอันที่สามคือเงินจากการขายผักค่ะ สามสิ่งนี้เราเรียกว่ารายได้ของครอบครัวนะคะ ส่วนด้านขวามือรายจ่ายของครอบครัวมีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ อันที่หนึ่งคือค่าเล่าเรียนลูก อันที่สอง ค่าไฟฟ้า อันที่สาม ค่ารักษาพยาบาล และสี่ ค่าน้ำประปานั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเติมลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเรามาดูในหน้า ห้าสิบเก้า ในหัวข้อที่สองนะคะ นักเรียนบอกที่มาของรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัว โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้าและตอบคำถามค่ะ อ่า เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ที่มาของรายได้และรายจ่ายของฉัน หนึ่งจุดหนึ่ง ฉันมีรายได้จากที่ไหนบ้าง สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ สี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่ง เงินจากพ่อแม่และผู้ปกครอง สี่เหลี่ยมช่องที่สอง เงินจากญาติพี่น้อง สี่เหลี่ยมอันช่องที่สาม เงินทุนการศึกษา และสี่เหลี่ยมอันที่สี่ อื่นๆ อ่า น้องๆดูสิคะว่าตัวเองมีรายได้จากที่ใดบ้างนะคะ ต่อไปค่ะข้อ หนึ่งจุดสอง ฉันนำเงินไปใช้ ยกตัวอย่างมาสองตัวอย่างนะคะว่าเด็กๆนำเงินไปใช้จ่ายอะไรบ้าง อ่า อย่างคุณครูให้ไปนะคะ ยกตัวอย่างอัน อันแรกก็คือ ซื้ออุปกรณ์การเรียน อีกอันหนึ่งก็คือซื้ออาหารนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเติมคำตอบลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในหัวข้อที่สอง เรายังอยู่ในหน้า ห้าสิบเก้า กันอยู่นะคะ ที่มาของรายได้และรายจ่ายของครอบครัว อ่า เรามาดู สองจุดหนึ่ง สมาชิกในครอบครัวมีทั้งหมดจุดๆๆกี่คน อ่า นักเรียนเติมได้เลยนะคะ ว่านักเรียนสมาชิกในครอบครัวน้องๆมีกี่คน น้องเติมได้เลยนะคะ อันที่สอง สมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพมีจุดๆๆกี่คน อ่า น้องลองถามคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะว่า ในครอบครัวของเราคนที่ประกอบอาชีพแล้วมีกี่คน และมีรายได้จากที่ใดบ้าง สี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่ง เงินเดือน สี่เหลี่ยมช่องที่สอง เงินจากการขายสินค้าและบริการ สี่เหลี่ยมช่องที่สาม ค่าจ้าง และสี่เหลี่ยมอันที่สี่ อื่นๆ เด็กๆสามารถเช็คถูกตาม ช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ สามารถเช็คได้มากกว่าหนึ่งข้อ ต่อไปค่ะ ข้อ สองจุดสาม ค่าใช้จ่ายที่สำคัญของครอบครัว ให้เด็กๆยกตัวอย่างมาสองตัวอย่างนะคะ อันดับแรกก็คือ อ่า ถ้าเป็นของคุณครู คุณครูก็จะยกค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนั่นก็คือค่าอาหารและค่าไฟฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สองจุดสี่ การใช้จ่ายอย่างเหมาะสมก่อให้เกิดผลดีต่อตนเองและครอบครัวทำอย่างไร อ่า นักเรียนจะทำอย่างไรคะ เพื่อจะให้ครอบครัวของเราและตัวเองเกิดการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม ถูกต้องค่ะ ทำให้มีเงินเหลือเก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็น นี่คือผลดีที่เราและครอบครัวนะคะ ใช้จ่ายอย่างเหมาะสมไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเรามาดูในหน้า หกสิบ นะคะ เป็นกิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทน นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัวได้ถูกต้องที่สุด ถ้าตอบถูกนักเรียนจะผ่าน ถ้าตอบผิดนักเรียนจะไม่ผ่านนะคะ เรามาดูสี่เหลี่ยมช่องแรก ทุกคนในครอบครัวจะต้องประกอบอาชีพเพื่อหารายได้มาใช้จ่ายในการดำรงชีวิต จริงหรือไม่ หรือสี่เหลี่ยมช่องที่สอง ทุกครอบครัวจะต้องมีสมาชิกที่ประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้มาใช้จ่ายในการดำรงชีวิต จริงหรือไม่ นักเรียนคิดว่าสี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่งหรือสี่เหลี่ยมช่องที่สองเป็นการสรุปความรู้ในเรื่องรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัวได้ถูกต้องที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ เราจะตอบในสี่เหลี่ยมช่องที่สองนะคะ ทุกครอบครัวจะต้องมีสมาชิกที่ประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้มาใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ใครตอบข้อที่สองถูกต้องนะคะ และมาสรุปความรู้ในช่องผ่านข้างล่างได้เลยค่ะ